สวัสดีครับ บ้านไก่แจ้ วังพญานาคราช สวัสดีทุกท่านที่กดติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาชมคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งจำเป็นที่ควรมีเมื่อเราเริ่มต้นเลี้ยงไก่แจ้นะครับ วันนี้ก็เอามาฝากมือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังเริ่มที่จะมาเลี้ยงไก่แจ้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์แล้วก็สิ่งจำเป็นอะไรบ้างในการเริ่มต้นเลี้ยงไก่แจ้นะครับ สำหรับกรงไก่แจ้นะครับ หลักสำคัญเลยนะครับก็คือ เอ่อปลอดภัยจากศัตรูนะครับ เช่นแมวหรืองูนะครับ ป้องกันยุงได้นะครับ แล้วก็มีระบบไฟให้ความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าไก่แจ้นะครับมันเซนซิทีฟนะครับ กับอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกนะครับ ฉะนั้นแล้วหากมีหลอดไฟไว้นะครับ จะทำให้ควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็ไก่ก็จะสุขภาพดีนะครับ เวลาฝนตกหรือหนาวเกินไป เราก็สามารถเปิดไฟให้ไก่ได้มีความอบอุ่นนะครับ แบบนี้จะทำให้ไก่แจ้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าไก่แจ้นะครับเขาเป็นไก่ที่เกิดจากยีนด้อยนะครับทำให้มีขาสั้นลำตัวกลมป้อมนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่เหมาะกับการเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาตินะครับ ก็จะทำให้ เขา ป่วยได้นะครับ เมื่อฝนตกหนักหรือว่าหนาวจัดอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกรงไก่แจ้นะครับ ขนาดกรงมาตรฐานนะครับที่ใช้ผสมพันธุ์เลยนะครับ กว้าง หกสิบ นะครับ ยาว หกสิบ สูง หกสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็คือ ประมาณนี้จะเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์หนึ่งชุด ตั้งแต่พ่อหนึ่งแม่หนึ่งหรือว่าพ่อหนึ่งตัว ผสมกับตัวเมียสองตัวได้นะครับ ก็ถือว่าไม่แออัดเกินไปนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ควรเกินสามตัวนะครับ จะเป็นขนาดกรงที่พอเหมาะพอดีสำหรับไก่แจ้นะครับในการผสมพันธุ์ ส่วนกรงอีกชนิดหนึ่งก็คือกรงฟอร์มนะครับ แล้วแต่ฟาร์มนะครับว่าฟาร์มไหนนะครับใช้ขนาดไหนนะครับ แต่ของเรานะครับใช้ขนาดประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ เพื่อใช้เป็นกรงฟอร์มนะครับสำหรับไก่แจ้ที่รอประกวดนะครับ เราก็จะแยกเดี่ยวในกรงประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใส่ถ้วยน้ำถ้วยอาหารไว้ ก็เป็นขนาดที่พอเหมาะในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ
สรุปกรงที่ดีนะครับ สามารถป้องกันอันตรายจากภายนอกได้ เช่น พวกงู สุนัขและแมว สัตว์เหล่านี้นะครับ สามารถมาทำร้ายไก่แจ้ของเราได้นะครับ แล้วก็ต้องสามารถป้องกันจากสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ เช่น ฝนตกหรือหนาวจัดนะครับ เพราะว่าไก่แจ้นั้นป่วยได้ง่ายนะครับ สำหรับสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ ต้องระวังกันด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถป้องกันยุงได้นะครับ เพราะว่ายุงเป็นพาหะของโรคฝีดาษนั่นเองครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ สำหรับการเลี้ยงไก่แจ้เนาะ หลังจากที่เราเตรียมกรงไปแล้วนะครับรูปแบบกรงที่ให้ดูนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ อาหารและน้ำนะครับมาดูถ้วยใส่น้ำและอาหารที่นิยมก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ขนาดเล็กนะครับกระปุกขนาดเล็กนะครับเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการกินต่อวันนะครับ ไก่แจ้นะครับที่โตเต็มที่จะกินน้ำจากกระปุกนี้นะครับในหนึ่งชุดหรือไก่ หนึ่งถึงสาม ตัวนะครับสามารถกินได้ในปริมาณต่อวันนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับราคาถูกนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทจริงๆแล้วขนาดขนาดจะมีขนาดเล็กกลางใหญ่อันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับเหมาะสมกับไก่แจ้นะครับพ่อแม่พันธุ์ก็ใช้รุ่นนี้เลยนะครับถ้าใหญ่กว่านี้นะครับเชื้อโรคอาจจะสะสมได้นะครับเพราะว่าไก่จะกินไม่ทันแล้วจะไม่ได้น้ำที่สะอาดนะครับก็จะได้กินน้ำที่หมักหมมอยู่ในถังนะครับถ้าเกิดถังใหญ่เกินไปถังใหญ่เกินไปแนะนำให้ช่วงเวลาที่ ไปต่างจังหวัดนะครับก็ใช้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นถ้วยอาหารอันนี้ถ้วยดินเผานะครับได้รับความนิยมมากนะครับ ราคาถูกนะครับแต่ว่าข้อเสียคือเชื้อโรคจะหมักหมมได้ง่ายนะครับ ก็ล้างทำความสะอาด เรื่อยๆนะครับก็จะดีสำหรับถ้วยดินเผานะครับข้อเสียก็จะมีแค่ว่า คือเขาเป็นดินนะครับแล้วก็จะมีรูอากาศพุนๆนะครับ มันก็จะสามารถทำให้เชื้อโรคเข้าไปหมักหมมได้ ถ้าเราใช้ไปเวลานานๆนะครับก็หมั่นล้างทำความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็อันต่อไปเป็นถ้วยพลาสติกนะครับถ้วยอาหารหมาพลาสติกแบบนี้ ก็ใช้ได้ราคาถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่คว่ำด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้ดีเป็นพลาสติกไม่อมเชื้อโรคนะครับล้างทำความสะอาดง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ปรับใช้เอาแต่ละพื้นที่นะครับอันนี้ แพงขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นเซรามิกเซรามิกนะครับทนทานนะครับสามารถ ล้างทำความสะอาดนะครับอบฆ่าเชื้อได้ตัวนี้จะทนแต่ข้อเสียคือราคาแพงนะครับ อันนี้เป็นถ้วยเหมือนถ้วยอาหารไก่ชนสามารถเกาะ กับกรงได้เลยนะครับที่เป็นกรงลวดเนาะข้อดีมันก็คือราคาถูกล้างทำความสะอาดง่ายเหมือนพลาสติกทั่วไปไม่ค่อยอมเชื้อโรคนะครับแล้วก็ ข้อเสียคือไก่ตัวผู้ที่โตเต็มวัยนะครับ บริเวณหน้าหงอนนะครับอาจจะ ทำให้กินลำบากไปหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็ไม่เหมาะกับตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ลังอาหารลังอาหารลูกไก่นิยมใช้รุ่นแบบนี้นะครับแต่ว่าจำเป็นสำหรับไก่ที่เดือนหนึ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่าลูกไก่ที่เป็นเจี๊ยบๆเลยเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับมันจะมีถาดอาหารสำหรับลูกไก่โดยเฉพาะนะครับจะเป็นถาดแบนๆนะครับ ตื้นๆนะครับเพราะว่าลูกไก่แจ้นะครับไม่เหมือนลูกไก่ชนหรือไก่สามสายหรือไก่ไข่ทั่วไป
ยังไม่สามารถใช้รุ่นนี้ได้เลยตั้งแต่แรกเกิดเนาะเดี๋ยว ถาดแรกเกิดนะครับก็จะเป็นแบนๆนะครับหรือว่าประยุกต์ใช้ถาดพลาสติกเล็กๆอะไรแบนๆที่ให้เขาเข้าไปกินก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักเนาะ อันนี้ก็นิยมใช้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับจริงๆแล้วนี่คืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการเริ่มเลี้ยงก็คือถ้วยอาหารถ้วยน้ำ นะครับแล้วก็น้ำเนี่ยจริงๆ อุปกรณ์ให้น้ำจะมีมากกว่านี้ในระบบออโต้ก็คือจะมีพวก nipple นะครับพวก หัวที่ต่อกับขวดน้ำได้นะครับจริงๆแล้วไก่แจ้นิยมแบบนี้นะครับจะทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ได้กินน้ำที่สะอาดต่อวันนะครับ อย่างพวก nipple หรือว่าอะไรที่ เขาใช้ระบบโรงเรือนพ่วงกันไปทั้งหมดเนี่ยเวลาไก่ป่วยนะครับข้อเสียมันก็ จะมีคือเชื้อโรคมันสามารถผ่านไปได้ทุกกรงรวมกันนะครับฉะนั้นแล้วไก่แจ้นะครับสัตว์เลี้ยงสวยงามนะครับแนะนำให้ใช้แบบนี้ดีที่สุดนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการให้น้ำและอาหารนะครับ
สิ่งที่จำเป็นอย่างมากอันดับต่อไปนะครับก็คืออาหารไก่นะครับเราควรเลือกอาหารไก่ที่มี คุณค่าทางอาหารนะครับมีระดับโปรตีนที่เหมาะสมกับไก่แต่ละช่วงวัยนะครับโดยที่อย่างฟาร์มเราจะแบ่งออกเป็น ช่วงวัยก็คือตั้งแต่แรกเกิดนะครับเป็นช่วงอนุบาล แล้วก็มาสู่ช่วงวัยรุ่น แล้วก็จะเป็นไก่พ่อแม่พันธุ์ซึ่งอาหารในแต่ละช่วงวัยนั้นเราก็จะให้แตกต่างกันออกไปนะครับ
สูตรอาหารสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับทางฟาร์มเรานะครับใช้อาหารไก่ไข่นะครับเพราะว่า ระดับแคลเซียมจะสูงเหมาะสำหรับไก่ที่กำลังให้ไข่ แล้วก็นำมาผสมกับอาหารนกเขาใหญ่นะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีวิตามินที่เหมาะสมสำหรับไก่แจ้นะครับ แล้วก็จะมีข้าวเปลือกพวกนี้จะให้น้ำขนที่แวววาวนะครับ เราก็จะนำทั้งสามชนิดนี้มาผสมกันนะครับก็จะได้สัดส่วนที่พอเหมาะนะครับ ข้อดีของการที่เรามิก ข้าวเปลือกแล้วก็อาหารนกเขาใหญ่เข้าไปนะครับ จะทำให้อัตราการกินได้ของไก่นั้นดีมากขึ้นด้วยแล้วก็จะทำให้ได้รับวิตามินเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สิ่งจำเป็นอย่างต่อไปนะครับได้แก่ยาวิตามิน ทั้งยาผสมน้ำยาฉีด ยากินชนิดเม็ดต่างๆเหล่านี้เราควรมีติดบ้านไว้นะครับรวมถึงพวกวิตามินเสริม เพราะว่าการป้องกันดีกว่าการรักษานะครับฉะนั้นแล้วอย่ารอให้ไก่ป่วยนะครับควรมียาติดบ้านไว้นะครับ เมื่อเวลาไก่ป่วยเราจะได้มียาไว้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับ สำหรับเรื่องยาแล้วก็วิตามินชนิดต่างๆเดี๋ยวผมจะทำ คลิปอีก part หนึ่งนะครับไว้ให้ได้ศึกษาหรือนำไปปรับใช้กันนะครับ เดี๋ยวจะแยกออกไปอีกต่างหากเลยนะครับเดี๋ยววันหลังทำคลิปให้
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาข้างต้น นั่นก็คือสิ่งจำเป็นในการเริ่มต้นเลี้ยงไก่แจ้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับมือใหม่หลายๆท่านหวังว่าจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงไก่แจ้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอยากให้ทำความรู้เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะรีบมาทำคลิปให้ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ